สวัสดีค่ะคุณแม่หมอก็ขออนุญาตตอบคำถามเป็นวิดีโออีกเช่นเคยนะคะ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ข้อ ห้า ของการฝึก EF เนี่ยคือ emotional control นะคะ ก็คือการควบคุมอารมณ์ตัวเองให้เหมาะสม ซึ่งทำได้ค่อนข้างยากนะคะ คุณแม่ ขอคำแนะนำว่าสามารถฝึกแบบไหนได้บ้าง หมอก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แนวทางที่ใช้ในการฝึกนะคะ อย่างแรกนะคะ ข้อ หนึ่ง ใช้กิจกรรมที่มีการเล่านิทานเป็นบทบาทสมมุตินะคะ เรื่องนิทานที่มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับอารมณ์ เช่นตัวละคร มีความรู้สึกโกรธ เสียใจ หรือดีใจ แล้วก็ถามคำถามเป็นปลายเปิดกับเขานะคะ เช่นถามว่า เอ๊ะ ถ้าลูกเป็นตัวละครนี้เราจะทำยังไงดีนะ อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้เด็กรู้จัก สะท้อนความรู้สึกแล้วก็จัดการกับอารมณ์นะคะ ข้อสองนะคะ สอนให้เด็กรู้จักชื่อของอารมณ์นะคะ ก็ ใช้การ์ดที่เป็นรูปหน้าของอารมณ์อะค่ะ แล้วก็หรือใช้กระจกก็ได้ แล้วให้เด็กดูหน้าตัวเองแล้วมองแล้วมองเราก็ถามเขาว่า ตอนนี้รู้สึกแบบไหนนะลูกตอนนี้ หรือเมื่อเด็กแสดงพฤติกรรมโกรธอะไรขึ้นมานะคะ ก็ให้คุณแม่ถามเขาว่า ตอนนี้หนูรู้สึกโกรธใช่ไหมลูก ลูกโกรธเพราะ ก็บอกบอกเหตุผลไปแล้วก็ถามว่าใช่ไหมคะอย่างเงี้ยนะคะ ข้อสามก็ลองให้เขาฝึกหายใจลึกๆแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ สอนวิธีหายใจเข้าออกลึกๆเวลาโกรธนะคะ เช่นหายใจแบบเป่าลูกโป่งนะคะ หรือนับหนึ่งถึงห้าอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ค่อยพูดกันนะคะ หรือเราจะลองใช้กิจกรรมแบบโยคะเบาๆนะคะ ร่วมกับการหายใจ ข้อสี่นะคะ ใช้ข้อตกลงร่วมกันกับเด็กนะคะ เช่น การก่อนที่จะเล่นของเล่นน่ะ เราบอกเขาเลยบอกว่าเราจะสลับกันเล่นนะ ใครเล่นแล้วเสร็จแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ การที่เราเตรียมขอบเขตของสถานการณ์นะคะ จะช่วยให้เด็กเตรียมใจแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาแบบกำลังเล่นๆอยู่แล้วก็ บอกว่าหยุดเล่นเดี๋ยวนี้ลูกอย่างเงี้ย เขาก็จะเกิดอารมณ์โกรธขึ้นมาเลย เราก็อาจจะบอกเขาว่าแม่นับหนึ่งถึงสิบนะ แล้วลูกต้องหยุดเล่นนะอย่างเงี้ยค่ะ ข้อห้าก็ให้ชื่นชมเขานะคะ ถ้าเขาควบคุมอารมณ์ได้ดีแล้วนะคะ ใช้คำพูดว่าเช่น แม่ดีใจมากเลยนะ ที่ลูกไม่ตะโกนเวลาที่ลูกหงุดหงิดอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เรียกว่าการเสริมแรงบวกนะคะ หรือ positive reinforcement จะช่วยให้เด็ก จดจำแล้วก็อยากทำอีกนะคะ ข้อหกนะคะ ใช้เวลาหลังเหตุการณ์เพื่อสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเด็กร้องไห้เมื่อไม่ได้ของเล่นนะคะ ก็ให้เราพูดว่า เมื่อกี้หนูร้องไห้เพราะหนูไม่ได้ของเล่นใช่ไหมลูก แล้วหนูรู้สึกยังไง แล้วคราวหน้าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก หนูอยากจะทำยังไงดีคะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นการฝึกแบบโดยรวมไม่แยกอายุนะคะ ทีนี้หมอจะบอกวิธีการฝึกแยกตามอายุด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กแต่ละวัยก็มีการสะท้อนอารมณ์ออกมาไม่เหมือนกันนะคะ ในเด็กเล็กที่อายุ สองถึงสี่ ปีนะคะ เป้าหมายคือเราอยากให้เขารู้จักอารมณ์พื้นฐานและควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้ทีละนิดเนาะ กิจกรรมที่แนะนำนะคะ อันแรกเลยเขาเรียกกระจกอารมณ์นะคะ ก็ให้เด็กส่องกระจกและทำหน้าดีใจซิทำหน้าโกรธ ทำหน้าเศร้านะคะ จากนั้นก็พูดชื่ออารมณ์นั้นออกมา สองก็อีกอันนึงใช้นิทานเกี่ยวกับอารมณ์หมอก็อยากจะแนะนำนิทานอย่างเช่นบึกซ่าขี้โมโหอะค่ะ ก็สำหรับเรื่องของอารมณ์โกรธหมอก็ว่าเอามาให้เด็กอ่านแล้วก็สะท้อนพฤติกรรมของที่เจ้าตัวละครไดโนเสาร์ทำอะค่ะ ว่าเวลาโกรธทำอย่างนั้นแล้วมันไม่ดีนะคะ ก็คือมันเป็นหนึ่งในตระกูลของ เดนิทานไดโนเสาร์ที่ฝึกเรื่อง อี คิว นะคะ ลองลองไป search ดูใน Google หรือว่าใน YouTube ก็มีให้ฟังนะคะ หรือเช่นเรื่องกระต่ายน้อยเสียใจอย่างเงี้ยค่ะ พออ่านนิทานให้ฟังเสร็จแล้วก็ถามว่าแล้วเขารู้สึกยังไง หรือว่าลองเล่นบทบาทสมมุติกับเขานะคะ เล่นเป็นคุณหมอ เล่นเป็นคุณครูนะคะ หรือตุ๊กตา ให้เด็กได้ฝึกแสดงอารมณ์ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ระหว่างเล่นนะคะ ทีนี้มาเด็กก่อนวัยเรียนบ้างนะคะ อายุสองถึงอายุสี่ถึงหกปีนะคะ เป้าหมายก็คือให้เขารู้จักการควบคุมอารมณ์ที่ไม่พอใจ ฝึกทักษะการรอคอย แล้วก็ คิดทางเลือกได้นะคะ กิจกรรมที่แนะนำนะคะ อันแรกก็คือเกมรอคอย ต้องเป็นการสอนให้เด็กรอเป็นแล้วก็รอได้ เช่นเกมจับไม่ให้ขยับ หรือเช่น Simon Says ที่มันเป็น เกมภาษาอังกฤษนะคะ ฝึกการยับยั้งชั่งใจนะคะ หรือพวก A E I O U หยุดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ กิจกรรมอีกอันนึงก็คือสมุดอารมณ์ค่ะ ให้เด็กวาดรูปนะคะ แล้วก็แปะสติกเกอร์อารมณ์ของเขาในแต่ละวันนะคะ กิจกรรมอีกอันนึงเรียกว่าหายใจปลาวาฬนะคะ ก็คือให้เขาหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็เป่าลมหายใจออกยาวๆ ทำท่าเหมือนปลาวาฬพ่นน้ำแบบนี้นะคะ อันที่สามถ้าเป็นเด็กประถมต้นนะคะ อายุ หกถึงเก้า ปีเด็กก็เริ่มโตมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เป้าหมายก็คือเอ่อเขาจะใช้เหตุผลแล้วก็ กับใช้เหตุผลกับอารมณ์ได้ดีมากขึ้นแล้วนะคะ รู้จักการคิดวิเคราะห์ แล้วก็ใช้กลยุทธ์จัดการกับอารมณ์ได้บ้างนะคะ กิจกรรมที่แนะนำนะคะ อันแรกก็คือเขาเรียกว่า mindfulness to kids นะคะ ก็ ก็คือการที่แบบฝึกนิ่งๆ แล้วก็นั่งฟังเสียงรอบตัวนะคะ ประมาณหนึ่งนาที แล้วก็เล่าความรู้สึกของเขาค่ะ หรือมีสมุดที่เขียนว่าเมื่อฉันรู้สึก ให้เด็กเขียนเหตุการณ์ที่เด็กโกรธ หรือว่าเด็กเศร้า หรือว่าเด็กดีใจ หรือว่าเสียใจอะไรแล้วให้เขาเขียนว่า เอ๊ะ เขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะ แล้วก็เกมปัญหาจำลอง เราก็ตั้งสถานการณ์ขึ้น เอ๊ะว่า เอ๊ะ ถ้าเพื่อนไม่เล่นด้วยเนี่ย แล้วลูกจะทำยังไงนะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วให้เด็กลองมองหาทางออกซิว่าเขาจะแก้ปัญหายังไง สำหรับเด็กประถมปลายอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีนะคะ อันนี้เริ่มโตมากขึ้น มีเหตุผลมากขึ้นแล้ว เป้าหมายคือต้องให้เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ดีนะคะ ใช้การพูดคุยพร้อมกับฝึกควบคุมอารมณ์ที่ซับซ้อนได้มากขึ้นนะคะ กิจกรรมที่แนะนำนะคะก็คือ ใช้ไดอารี่สะท้อนใจนะคะ ให้เด็กเขียนหรือว่าพูดหรือเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้เขามีความรู้สึกโกรธนะคะ แล้วประเมินว่าเอ๊ะเราจัดการได้ดีไหมนะอย่างเงี้ย ใช้การ์ดกลยุทธ์อารมณ์นะคะ เช่นทำการ์ด เวลาฉันจะโกรธ ฉันจะจุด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 อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เช่นหายใจลึกๆนะคะ แล้วก็ไปบอกกับตัวเองว่าให้ใจเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ หรืออันที่สามฝึกเรื่องความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ ให้ลองเล่าจากมุมมองของคนอื่นบ้าง เช่น ถ้าเราเป็นเพื่อนน่ะที่ถูกพูดแรงๆใส่หรือว่าถูกบูลลี่อย่างเงี้ยค่ะ เราจะรู้สึกยังไงนะ ลองให้เขาแสดงความรู้สึกออกมานะคะ ก็ครบทุกวัยแล้วนะคะ ก็ คุณแม่ฟังแล้วก็ลองไปนำไปปฏิบัติไปฝึกดูคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการฝึก EF เรื่องของด้าน emotional control ได้ดีมากเลยนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ก็กดหัวใจกดติดตาม แล้วก็กดเซฟไว้แล้วกดเม้นต์แล้วก็กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ มี คิว อาร์ Code ทำบุญอยู่ข้างบนเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ